ฮัลโหล ไปไหมพี่พี่เพชร
วันนี้ก็มาพบกับช่องเราครับ
เหรอ
Pek กับ X
เดี๋ยวพี่เอาไอดีมามาเฮกใหม่
คุยกันเหมือนเดิมเรื่อยเปื่อย เอาเรื่องเมื่อเช้าให้ฟัง
อืม
เมื่อเช้าเว้ย
อันนี้เรื่องตลกใช่ไหมเนี่ย
พี่ดู เรื่องหนังผีหนังผีผีปอบ
อ๋อหนังผีชิบหายแล้วหนังผีด้วย
แม่งไอเนี่ย หนังผีปอบมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร คนผู้หญิงอ่ะเขาต้องการไปทำเขาเรียกว่าไป ไปวัดอะไปบำเพ็ญอะ ใช่ไหม
ไป ไปถือศีลอย่างเงี้ยเหรอ
เออถือศีล ไอ้ แม่งเข้าไปนอนวัด ก็ศาลาไม่มีก็เลยก็ต้องไปนอนศาลาชายป่า ไอ้เหี้ยได้นอนได้พักหนึ่งเว้ย พอตื่นมาเจอคนแก่ คนแก่แม่งนอนหันหลังอยู่พอหันหันปุ๊บหันมาอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ย มาเป็นผีปอบ
นี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยรู้เป็นแค่เรื่องแบบเรื่องเล่าอะไรกันมาอ๋อ
อันนี้ดูเมื่อเช้า ผีปอบบอกหิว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 เหลือเกินไอ้เหี้ย หิวไม่หาอะไรแดกไอ้สัตว์จะมาแดกตับคนเฮ้ยงงจริงเลย
เออ
พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่งก็ ผู้หญิงเขาก็หนีออกไป
ดูกันพี่ ครับฮัลโหล
แล้วพอเสร็จแล้วเอง ผู้หญิงเขาก็บอกว่า เขาก็หนีออกไป ไอ้ผีปอบแม่งตามเลยไปตามตามไปที่ศาลา
เออ
หิวหิวเหลือเกิน หิวหิวกูจะกินมึงกูจะกินมึง
ร้อยยี่ห้าเนี่ย
ไอ้ห่าคนเขาอุตส่าห์หนีเลยจะตามไปกินเขาอีกไอ้เหี้ย
แล้วก็
แม่ง ร้ายจริง คือคือถ้ามึงหิวอ่ะใช่ไหมมึงมีมึงไม่มีอะไรกินอ่ะนี่มึงไปเลยตกมกตกปลา
อืม
หากบหาเขียดแดกนู่นใช่ไหมไม่งั้นไปทำงานทำการ ไอ้เหี้ยจะได้มีตังค์ไปซื้อของดิบๆกินแม่งบอกหิวหิว
อะไรนะ
หิวหิวหิวเหี้ยอะไรสัตว์
มีจีนด้วยเหรอ
สุดท้ายแม่งเจอไปเจอแม่ชีคนหนึ่งเป็นแบบ เขาเรียกว่าขมังเวทอะ ท่องไล่มนต์ ผีอีผีปอบแม่งวิ่งเข้าชนด้วยแต่เขาไล่มนต์แล้วมันเป็นแบบกำบังให้ ขึ้นมาเป็นสีทอง อีผีปอบแม่งวิ่งไล่ชนใหญ่เลยอะเล่าลิ้นอะเอาลิ้นอะ
อืม
เหี้ยคนเหี้ยลิ้นแม่งยาวอย่านู่นอะเป็นแบบประมาณนักร้อยเมตร ไปพันคอไปพันคอผู้หญิง ไอ้ตัดถ้ามีจริงนะแม่งป่านี้แม่ง นู่นไปเปิดไอ้เขาเรียกอะไรนะศาลากลางอะโชว์ไว้
เปิดสารกลางนะ
แม่งไร้สาระ แล้วนี่อีกอันหนึ่งไอ้มาสองสักสองเดือนที่แล้ว ผีกระสืออะที่สมุทรปราการอะ ใช่เด็กวัยรุ่น แม่งหลอนป่ะไม่รู้ไอ้ห่า
ตัวที่ผมใช้แล้วก็คือ
เสร็จปุ๊บใช่เขาบอกว่าเขาเห็นผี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 กระสือ
ครับ
ผีกระสือเสร็จไอ้พี่ก็ไอ้เฮียแม่งน่าจะจริงเว้ยเออเพราะแถวนั้นแม่ง ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังบอกว่าเออมันมีมันเคยมีอยู่ พอมีอยู่เออแล้วมันก็น่าจะน่าจะจริง แต่แม่งผีผีกระสือแม่ง พอเจอคนแล้วแม่งไปหลบไปหลบไหนไม่หลบไปหลบอยู่ใต้น้ำคำไป <laughs> ไปหลบอยู่ใต้น้ำคำอ่ะใต้ถุนบ้านอ่ะ
อันนี้เป็น
วันกว่า
อีฟู้ด
ไอ้ห่า มึงแทนที่ไอ้ผีกระสือมันหลบก็ไม่เท่าไหร่แต่คนอ่ะมึงก็รื้อรื้อฝาบ้านเลย เดี๋ยวมึงเจอแน่นอน แหมมีการเอาเอาเอาไส้อะไส้ไก่อะ
เออเดี๋ยวสักครู่
ไส้ไก่ไปล่อไปล่อให้กระสือออกมากินกระสือไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปลาหมอไอ้สัสเอาไส้ไก่ไปล่อ
ชอบชอบ
เฮ้ย
สื่อชอบ
มีเต็มที่
ไอ้เมื่อวานเมื่อวานเราทำคลิปใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
เสร็จปุ๊บ ไอ้โอ๊ตเว้ยเห็นว่าเราเรามีช่องเว้ย ทำมันไว้เมื่อคืนให้เมียทำกับข้าวไอ้เหี้ยตัวเองถ่าย ถ่ายเห็นแต่นิ้วมือไอ้สัส ถ่ายเพื่อ
ปิดปิดบัง
เออแทนที่มึงจะถ่ายเมียถ่ายอะไรใช่ป่ะถ่ายไปเลยเอ้ยว่า
ก็ทำเหมือนในรีวิวอาหารให้เขาเห็นแต่มือไง
ไม่มันต้องแบบเห็นหน้าตาคนทำด้วย
พี่อ่ะพี่ไม่มีนี่ไงวิ vision อ่ะชื่อ vision ในการมองดิ
ฮะ
อันนี้เขาดูแบบถ่ายทำกับข้าว
ไม่กูอยากจะเห็นเขาคนเขาอยากจะเห็นคนทำ
เอ้าผมไม่อยากโชว์เมีย
ว่า ว่าเมียมึงหน้าตาเป็นไงเอ้ยสวยหรือไม่สวยอะไรเงี้ย แม่งไม่มีคำพูดเลยตริงตริงตริงตลอดไอ้ห่ามึงนี่มาเดี๋ยวกูสอนให้ใหม่เรื่อง YouTube ดิ
โอ้ย ไม่เอาไม่เอา
ถ้าถ้ามีเพิ่ม
เมื่อวานพูดถึงเรื่องแว่นอะ ไอ้ห่าลงไปเมื่อเมื่อเช้าเอาคลิปวิดีโอลงไปให้ไอ้มดแกน้ำตาลดูขำกันกิ๊กเลยกูว่าก็บอกพี่หนูว่าแล้วพี่ต้องเอาเรื่องนี้ไปเล่า ไอ้หยองเอางี้อ่ะ มึงรู้จักวงนี้ป่ะ
แต่ว่า
ลิมบิกิตอ่ะ
เดมบิสกิต
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไอ้เหี้ยมึงคนยุคไหนเนี่ย ฮะ มึงฟังเพลงอะไรเนี่ย
เดมบิสกิตยุคยุคไหนวะ จำชื่อไม่ได้แล้ว
โอ้โหเขาออกจะโด่งดัง
จริงอ่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยถามจานก๊อฟหนึ่ง
เพลงอะไรวะ
จานก๊อฟรู้จักไหม
ฮะ
ลิมบิกิต
รู้จักครับลิม
ไอ้หยองไม่รู้จักอ่ะ
ลิมลิมลิม
ลิคินพาร์ค
โอ้ยมันใหม่ ไอ้โอ๊ตไอ้เหี้ย มึงต้องไปมาให้กูสอนนี่เชื่อกู แล้วมึงจะรู้ว่าเอ้ยการทำ YouTube มันเป็นไงนี่อาจารย์เอ็กซ์นี่เป็นคนสอนเนี่ย
เอ็กซ์เบิร์นเอ็กซ์เบิร์น
จะดีเหรอ
เอ็กซ์เบิร์น
นะเอ็กช่อง X ช่องอะไรนะ X ฝากช่องหน่อย X
เย็ดเปียก
ถูก
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตฝากช่องหน่อย
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยไม่ได้ต้องฝากมาเร็วๆเดี๋ยวจะขึ้นไว้ใต้คลิปให้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะได้โด่งดังเป็นหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้าน
ไม่มี
YouTube ลุงพล
คุณพูดอย่างนี้คุณโดนฟ้องเนี่ยเขาเขาดูคลิปพี่เนี่ย
กูตัดต่อมึงไม่รู้หรอก